มาดูในส่วนของกองทัพภาคที่ 2 กันหน่อยค่ะ โดยทางแม่ทัพภาคที่ 2 นั้นได้มีการเปิดการฝึกอบรมหลักสูตรจิตอาสา 904 หลักสูตรพื้นฐานภาค 2 รุ่นที่ 3/66 ค่ะ ที่สโมสรนายทหารสัญญาบัตรมณฑลทหารบกที่ 29 ค่ายกฤษศรีวรา อำเภอเมืองจังหวัดสกลนครพลโทสวราชแสงผลแม่ทัพภาคที่ 2 และผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานภาค 2 เป็นประธานในการเปิดการฝึกอบรมหลักสูตรจิตอาสา 904 หลักสูตรพื้นฐานภาค 2 รุ่นที่ 3 ประจำปี 2566 โดยเป็นการผลิตจิตอาสา 904 ซึ่งมีหน้าที่ที่สำคัญในการเป็นแกนนำของประชาชนจิตอาสา ร่วมกันสร้างจิตสำนึกให้แก่คนในชาติ ได้ทำประโยชน์ให้แก่สังคมและส่วนรวม รวมถึงยังเป็นตัวอย่างในการปลูกฝังทัศนคติที่ดี และเป็นต้นแบบให้แก่เยาวชนในชาติ ในเรื่องของความเสียสละ ความมีระเบียบวินัย มีจิตสาธารณะ สร้างสรรค์สังคม โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน มีทัศนคติที่ดีต่อสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์โดยผู้เข้าร่วมการฝึกอบรมในครั้งนี้มีจำนวน 200 คนจาก 20 จังหวัดในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ทั้งนี้เมื่อสำเร็จการศึกษาจะได้รับพระราชทานไปประกาศนียบัตร พร้อมทั้งเครื่องหมายหลักสูตรจิตอาสา 904 หลักสูตรพื้นฐาน อันเป็นเครื่องที่แสดงถึงความสามารถ พร้อมทั้งเป็นบุคลากรที่มีคุณค่า เพื่อทำประโยชน์ให้แก่ส่วนรวมและประเทศชาติต่อไปในอนาคตค่ะ